สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ วันนี้เราพามาชมรีวิวสวยๆนะคะ จากทางร้าน TUM Auto Shop ค่ะ เป็นกันชนหน้านะคะ ตัวท็อปนะคะ สูงแปลงเตี้ยนะคะสำหรับลำนี้นะคะ ใช้ประกันนะคะเคลมหน้านะคะ หนึ่งลำสวยๆนะคะ เป็นรถ4ประตูสีขาวค่ะ มาอัพหน้านะคะ เป็นตัวสูงแปลงเตี้ยนะคะ กันชนหน้ากระจังหน้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หล่อๆเลย รับมากับฝาคาร์บอนค่ะ นี่กันชนสนิทนะคะ งานเนียนค่ะ เข้ารูปนะคะ สีเป็นสีระบบ 2K นะคะ ไฟตัดหมอกฝาครอบตัดหมอกนะคะ ฝาครอบตัดหมอกก็เป็นตัว 2022 นะคะ จะเป็นสีเทาแบบนี้เลย สวยๆค่ะหนึ่งลำนี้นะคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูทรงรอบคันกันนะคะ ว่าจะรับกันแค่ไหนนะคะ นี่รับกับชุดแปลงหน้าเลยนะคะ สำหรับเป็นกันชนสูงแปลงเตี้ยนะคะรถ4ประตูสีขาวนะคะ แต่งแค่นี้ก็ดูหล่อดูสวยแล้วนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้นะคะ นี่ สวยๆเลย จัดไปหนึ่งลำค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามที่ร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม.14 ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0838947603 นะคะ ติดต่อที่ช่างตั้มได้เลยนะคะ ก็จะได้หน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะแปลงหน้านะคะ หรือว่าตกแต่งรถนะคะ ฝากร้าน TUM Auto Shop ไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะคะ ในการแต่งรถในการแปลงหน้านะคะ ร้านเรานะคะ การันตีงานเลยนะคะ งานสวยๆแบบนี้เลย อยากต้องจัดแล้วนะคะ ได้หน้าสวยๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้ สวัสดีค่ะ